อันนี้ปาติ๊ดกินเขาเรียกว่าใบเขาเรียกว่าลูกอะไรนะคะ
ลูกหม่อน
ลูกหม่อนเหรอ แล้วภาษาอังกฤษมีแม่ชื่ออะไร
ลูกหม่อน
ลูกม่อน ใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่ใช่ ลูกอะไรนะมัลเบอรี่ มัลเบอรี่ค่ะไม่ใช่ลูกม่อน
มาโบลี
มัลเบอรี่ อาคิวกินบ้างได้ไหมอ่ะ
ได้
ได้เหรอ กี่อันอ่ะคิวกินกี่อันได้ ปฏิจะให้คิวกินกี่กี่อัน
สามอัน
สามอันเหรอเนี่ยครบแล้วสามอัน
ก็นี่ไงสามอันของอาทิ
แล้วนี่คือปฏิจะเอาอันเยอะใช่ไหม อ่าอาคิวไม่เอาอาคิวให้ปฏิกิน สมัยอาคิวอาคิวไม่กินหรอกค่ะมัลเบอรี่เนี่ย อาคิวไม่รู้จักอาคิวกินลูกลิงขบ
หวานอร่อย อืม
ไหนทำหน้าอร่อยสิคะ อร่อยภาษาอังกฤษคืออะไรคะ
ไม่เดลี่เช็คบัวบัวหวาน
delicious แปลว่าอร่อย
ไม่หวาน
หวานอ่ะ sweet เปอร์ตี้กินนี้เข้าไปแล้วเปอร์ตี้ก็ไม่ต้องกินขนมอะไรอีกแล้ว เดี๋ยวอาคิวจะไปซื้อขนมกินเปอร์ตี้ก็ไม่ต้องกินแล้วเนาะ
อยากกินอีก
ไป
อยากกินอีก